ที่ใดมีวิกฤตที่นั่นมีโอกาส ที่ใดมีปัญหาที่นั่นมีความต้องการ วิกฤตเรื่องของโลกร้อน โลกรวน สภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปเป็นเรื่องใหญ่มากๆนะครับที่นักธุรกิจทุกคนรู้ครับว่าต้องปรับตัวเข้าสู่ sustainability หรือความยั่งยืนคำถามก็คือการ transform ตัวเองนั้นมันยากครับ เพราะมันต้องใช้ทั้งเงิน ใช้ทั้งเวลา ใช้ทั้งเงินทุน แล้วถ้าทำแล้วมีแต่ภาระเราก็คงไม่อยากจะทำใช่ไหมครับ เราจะทำยังไงที่ปรับตัวสู่ความยั่งยืนแล้วเรารวยขึ้นด้วย ธุรกิจจะเติบโตได้อย่างไร ท่ามกลางวิกฤตโลกร้อน กลยุทธ์ความยั่งยืนแบบไหนที่เราควรจะเริ่มต้น นั่นเป็นเหตุผลครับที่ทำให้ The Secret Sauce จัด Strategy Forum ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ในธีมที่ชื่อว่า Code Red Strategy กลยุทธ์คว้าโอกาสจากวิกฤตโลก นี่คือฟอรัมที่ผู้บริหารทุกคนไม่ควรพลาดครับ เพราะว่าเหมาะสำหรับทุกคนครับที่ต้องวางแผนกลยุทธ์ ในงานครับคุณจะได้รับ เฟรมเวิร์กกลยุทธ์ความยั่งยืนที่ใช้ได้จริง ฉากทัศน์และแนวโน้มเศรษฐกิจ ESG วิธี transform ธุรกิจชนะคู่แข่งมัดใจลูกค้า เคสจริงจากผู้บริหารชั้นนำ checklist ตรวจความพร้อมขององค์กร และพิเศษครับ Networking Party ใน community แบบ The Secret Sauce ในงานครับจะแบ่งเป็น สอง ช่วงครับ ช่วงเช้าจะพบกับทฤษฎี ช่วงบ่ายครับจะพบกับเคสจริงครับทำให้เราสามารถได้ทั้งทฤษฎี แล้วก็ภาคปฏิบัติและ framework ไปใช้ได้จริงครับโดยในช่วงเช้าครับเราจะเปิดด้วยอาจารย์ธนัยชรินสารนะครับจะมาพูดเรื่องกลยุทธ์ทำไมต้องยั่งยืน และท่านที่สองครับเราจะพบกับดรสมปวีณมันประเสริฐครับรองผู้จัดการใหญ่ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มงาน Economic Intelligence Center หรือว่า อี ไอ ซี มาพูดภาพใหญ่ของเศรษฐกิจมหภาค รวมทั้งในภาพของความยั่งยืนว่ามันกระทบต่อธุรกิจอย่างไรทำไมธุรกิจต้องปรับตัวสู่ความยั่งยืน ท่านที่สามครับคุณพนอจันทร์จารุรังสีพงศ์ครับที่ปรึกษาด้านความยั่งยืนองค์กรและ จี อาร์ ไอ Certified Sustainability Professional จะมาพูด framework เน้นๆที่ทุกคนเอาไปปรับใช้ได้ในการปรับตัวเข้าสู่ความยั่งยืนครับช่วงบ่ายครับผู้บริหารเน้นๆสามท่านครับท่านแรกครับหลายคนชื่นชอบอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือคุณสมโภชน์อาหุนัยครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนจะมาเผยสิ่งที่เขาไม่เคยพูดมาก่อนนะครับว่าบทเรียนที่เขาได้รับและสามารถนำไปปรับใช้ได้สำหรับผู้ประกอบการทุกท่านที่อยากจะยั่งยืนและทำให้ธุรกิจเติบโตด้วยทำอย่างไรครับ ท่านต่อมาครับคุณศิรินุชโกกนุธาพรครับกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยอีสเทิร์นกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดมหาชนนี่ถือว่าเป็นบริษัทที่ปรับตัวเข้าสู่ความยั่งยืนแล้วสร้างความสามารถในการแข่งขันสร้างกำไรที่เพิ่มขึ้นมัดใจลูกค้าได้เพิ่มขึ้นเขาจะมาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้และบทเรียนตรงนี้แบบเต็มๆนะครับและท่านสุดท้ายครับคุณจรีพรจรุกรสกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท ดับเบิลยู เอช เอ Corporation จำกัดมหาชนจะมาพูดครับว่าเขาทำอย่างไรให้ ดับเบิลยู เอช เอ นั้นปรับตัวสู่ความยั่งยืนและบทเรียนอะไรที่ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ได้ออกแบบเนื้อหาโดยผมเองนะครับเคนนครินทร์วณิกิจไพบูลย์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารและบรรณาธิการบริหารสำนักข่าว The Standard และคนที่ทุกท่านคุ้นเคยครับอาจารย์ธนัยชรินสารที่ปรึกษาและวิทยากรด้านกลยุทธ์ผู้มีประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปีครับงานจัดขึ้นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ครับเต็มวันฮะ ณ Bangkok Marriott Hotel The สุรวงศ์ครับ บัตรมี สอง แบบครับ แบบแรกออฟไลน์ครับ มาเจอกันมีปาร์ตี้ราคา หนึ่งหมื่น บาท พิเศษสุดๆครับ Early Bird เหลือราคาเพียงแค่ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น แต่ต้องรีบหน่อยนะครับ เพราะ Early Bird ราคาสุดพิเศษนี้มีถึงแค่วันที่ สิบสี่ กันยายนเท่านั้นเอง แต่ถ้าใครไม่สะดวกครับ รับชมผ่านออนไลน์ได้ทั่วประเทศหรือทั่วโลกเลยนะครับ บัตรราคาเพียง สามพันห้าร้อย บาทครับ ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ Thai Ticket Major ครับ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์พิเศษ The Secret Sauce นะครับ แล้วพบกันนะครับกับ Code Red Strategy กลยุทธ์คว้าโอกาสจากวิกฤตโลกครับ